ครับจากณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับคลิปนี้ก็เป็นเช้านะครับของวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ 2566 นะครับวันนี้นัดมีรถไถนะครับรถกระบะแล้วก็อุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นผานพรวนโรตารี่ผานยกร่องผานขุดมันนะครับหรือเครื่องใส่ปุ๋ยนะครับหางตัดหญ้านะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาดูสินค้าได้นะครับทั้ง2สาขาเลยนะครับที่แท็กเตอร์นัทสาขาสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเป็นสาขารองนะครับแล้วก็สาขาหลักนะครับอยู่ที่ร้านณัฐแทรกเตอร์นะครับตั้งอยู่ในตัวอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่มา2คันนะครับเพิ่งปรับสภาพเสร็จสวยๆพร้อมส่งพร้อมขายมี M5000 ครับมี L3408 ส่วนรถวันนี้นะครับราคาเริ่มต้นนะครับก็จะอยู่ที่ 145,000 บาทเป็น B24 ตัวเปล่านะครับอยู่ด้านหลังอู่นะครับก็จะเป็นท้ายๆคลิปนะครับวันนี้มี M95 มี M7040 นะครับแล้วก็สวัสดี FC ทางฝั่งสปป.ลาวที่ติดตามอยู่ด้วยนะครับฝั่งสปป.ลาวก็จัดส่งให้นะครับรถถ้าเอาข้ามคันไหนก็มีบวกค่าภาษีนะครับทั้งสองฝั่งให้คันละ 90,000 บาทจากราคารถนะครับส่วนราคาไทยก็ปกติครับส่งฟรี300 กม.มีมัดจำ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ มาคันแรกนะครับ วันนี้ผมเตรียม ส่ง L45 ครับคันนี้ไปที่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับลูกค้าจองไว้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปส่งลงช่องเท่าไหร่นะครับเพราะว่าก็คลิปขายก็รันกันทุกวันนะครับอ่ะคันแรกนะครับ M5000 SU นะครับรถสวยๆหน้าใบมีดใหม่สีใหม่เก็บงานใหม่ทั้งระบบครับตัวนี้ 355,000 บาทเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับทำไมถึงราคานี้ครับเพราะเราจัดชุดเต็มให้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยางครับยางใหม่ทั้ง4เส้นครับยางหน้าจะเป็น 9.524 นะครับ ยางหลังอ้วนๆเต็มซุ้มล้อนะครับเต็มซุ้มล้อเลยนะครับเป็นเบอร์ยาง 16.9-28 นะครับ ชุดท้าย นะครับ ชุดท้ายเก็บงานใหม่ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ เก็บงานใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ได้อุปกรณ์2ชิ้นครับด้านหน้ากับหางพวกไฟท้ายเนี่ยเบิกศูนย์ใหม่นะครับแผ่นหลังคาโครงหลังคาเบิกศูนย์ใหม่เลยนะครับรถสวยๆเช็คใหม่นะครับมาพร้อมกับผานพรวน5ใบนะครับผานพรวน5ใบ26นิ้ว นะครับคันนี้ 355,000 บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนพร้อมนะครับรถจดทะเบียนปี52มาอีกหนึ่งคันครับคันที่2ของวันนี้ครับ เป็น L3408 DI นะครับ เครื่องยนต์ เป็น3สูบ Direct Injection ครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์เกียร์ถอยนะครับตัวนี้รถเช็คใหม่พร้อมใช้งานนะครับ ระบบแจ๋วเลยครับ สวยๆครับ 2,253 ชั่วโมงนะครับ ใครหารถไว้พร้อมใช้ครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์3สูบ Direct นะครับเป็นรถที่น่าใช้มากนะครับสำหรับ34แรงม้านะครับใครที่มีงบน้อยงบไม่เยอะนะครับตัวนี้ราคา 230,000 บาทครับ 230,000 บาทยางเต็มๆนะครับเก็บงานนะครับหน้าใบมีดเต็มๆนะครับพร้อมท่อลั่นพุ่งสีใหม่ของเหลวใหม่ทั้งระบบครับเช็คเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ได้2ชิ้นเหมือนกันครับด้านหน้าแล้วก็ผานนะครับด้านหน้าแล้วก็ผานใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 0633130447 มาดูรถเล็กๆกันบ้างนะครับใครงบน้อยนะครับ คันนี้ไม่เกิน 200,000 นะครับ สวยๆเช็คเก็บงานแล้วเรียบร้อยนะครับ ขัดสีฝากระโปรงให้เลี่ยมๆเลยนะครับยาง 90% ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับตัวนี้เป็นรุ่น B2420 คันโค้งครับ24แรงม้านะครับ เปิดมุมกว้างให้ดูครับ รถสวยสีเดิมสภาพเดิมๆครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ระบบพร้อมใช้ครับใช้งาน 2,598 ชั่วโมงครับรถจดทะเบียนปี 54 นะคันนี้ราคาอยู่ที่ 175,000 บาทนะครับราคานี้งดต่อรองนะครับ 175,000 บาท คูโบต้า B2420 ครับ3สูบ2เพลา 4 wheel ครับขับเคลื่อน4ล้อหรือใครที่ต้องการเอาไปตัดหญ้านะครับไปไถสวนงานเล็กๆนะครับหรืองานเข้าร่องนะครับตัวนี้ถือว่าเหมาะมากนะครับมีโครงกันอ้อยให้พร้อมนะครับหรือใครที่จะไปเข้าสวนปาล์มนะครับใบปาล์มไม่มีตีหน้าแน่นอนครับขึ้นบนอย่างเดียวนะครับอ่ะเดินกันต่อครับ ตัวรถเกี่ยวติดจองแล้วนะครับหน้าฤดูกาลนะครับตัวนี้ไปห้วยแถลงรถไถตู้แอร์นะครับคูโบต้า L3608 ตัว DT ครับ36แรงม้า3สูบ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อครับตัวนี้ด้านหน้าชิ้นเดียวครับแอร์เย็นฉ่ำใช้งานได้ปกตินะครับราคาอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับขายราคานี้เลยนะครับยอมขาดทุนครับตัวนี้อยู่นานแล้วนะครับอยู่ปีกว่าแล้วนะครับก็ไม่ได้ลดราคาลงสักทีครับตอนนี้ก็ปรับราคาจัดโปรนะครับของเดือนพฤศจิกาให้นะครับเหลือแค่ 250,000 รถเช็คใช้งานได้ปกติไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับแอร์เย็นฉ่ำใครที่ต้องการทำงานในออฟฟิศห้องแอร์นะครับ36คันนี้ตอบโจทย์ได้ดีเลยนะครับหรือใครงบน้อยครับคันนี้ ก็ใช้งานได้ครับเครื่องนิ่มติดง่ายนะตัวนี้ L3608 ตัว DT นะครับอ่ะเดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อย นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ไม่เคยสตาร์ทให้ FC ได้ฟังเสียงสักทีนะคันนี้นะครับ เครื่องติดง่ายนะครับราคา 200,000 ได้ด้านหน้าแล้วก็หางนะครับใครที่งบไม่เยอะอยากได้เครื่องไดเรกไว้ใช้งานไฟตาหน้าไม่แตกไปตามสภาพนี้นะครับ 200,000 บาท นะครับ คันนี้ก็ขายตามสภาพนะครับ ขายตามสภาพเครื่องก็มีหลวมมีไอบ้างนะครับแต่เครื่องติดง่ายครับใช้งานได้ปกตินะครับ ไปชมกันต่อเลยครับ L3408 ลงคลิปเมื่อเช้านี้นะครับ มีคอมเมนต์เข้ามาแล้วนะครับแต่ยังไม่โทรเข้ามานะครับสำหรับ L3408 ตัว DT ครับ คันนี้ ไฟตาหน้าเจ้าของเดิมทำเป็นส่องสัตว์มานะครับตากบเลยครับสองข้างนะครับ ยาง 95% ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับรถถือว่าสภาพสวยนะครับ สวยเดิมเลยล่ะนะครับสวยเดิมเลยสีซีดตากแดดนิดหน่อยนะครับแต่รถถือว่าค่อนข้างที่จะแห้งดีครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 185,000 บาทครับอุปกรณ์ได้ด้านหน้าแล้วก็หางพวนอุปกรณ์2ชิ้นนะครับเป็นรถที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับ34แรงม้าตอบโจทย์ FC ที่เป็นชาวเกษตรกรไม่ว่าจะเป็นไร่มันสำปะหลัง ไร่ ไล่มันสำปะหลังหรือไปตัดหญ้าหรือไปดันไปปั่นนาครับตัวนี้เหมาะนะครับเพราะว่าเป็นรถที่งบไม่เยอะแล้วก็สามารถทำงานได้นะครับได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเป็นรถเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับแล้วก็ทนมากๆนะครับสำหรับ34แรงม้าตัวนี้เครื่องเกียร์ดีนะครับถัดมา39แรงม้าครับ คันนี้3สูบครับ2เพลา4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อคันนี้ 240,000 บาทครับ 240,000 บาท39แรงเรามีทั้งหมด3คันนะครับมีทั้งหมด3คันตอนนี้นะครับคันนี้ 240,000 เครื่องยนต์3สูบไดเรก8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับ อีก1คันครับตัวนี้ ตัวพรีเมียมสวยๆเลยตัวนี้มีคันเดียวในร้านนะครับที่สามารถผ่อนดาวกับสินเชื่อยันมาแคปิตอลได้นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 285,000 บาท สวยๆกริบๆเลี่ยมๆครับล้างออกเรียบร้อยขัดสีปั่นเงาให้เรียบร้อยครับรถสวยเดิมๆนะครับราคา 285,000 คันนี้วางดาวอยู่ที่ 30,000 นะครับวางดาว 30,000 คนค้ำ2คนนะครับผ่อนผ่านยันมาแคปิตอลครับส่งปีละ 90,000 กว่าบาทงวดย่อยเดือนละ 2,000 นะครับประมาณนี้นะครับรายละเอียดนะครับอ่ะถัดมาครับ L3608 ตัว DT ครับตัวนี้36แรงม้าราคา 260,000 บาทครับสวยๆสีเดิมๆครับอันนี้คือรถเดิมๆมาจากบ้านแบบนี้ครับไม่ได้ปรับสภาพนะครับเรามี2 step ครับชอบปรับสภาพชอบสวยเอาคันนี้ชอบเดิมเอาคันนี้นะครับ คันนี้ 265,000 บาทสวยๆราคาคุ้มๆสีเดิมๆเลี่ยมๆนะครับขัดสีเก็บงานให้แล้วนะครับไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะครับรถพร้อมใช้งานเครื่องยนต์เป็น3สูบไดเรก8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับสำหรับ36แรงม้าคันนี้ 260,000 มาอีก1คันครับ คันนี้ 295,000 นะครับเช็คใหม่ทั้งหมด ยางใหม่4เส้นอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ยางใหม่4เส้นอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังตัวนี้ของเหลวใหม่ทั้งระบบแป๊บสายไฮดรอลิกสีนะครับใหม่ทั้งหมดไฟตาหน้าไฟตาท้ายแผ่นหลังคาใหม่ทั้งหมดครับ295นะครับคันนี้ลูกหมากคันหน้า เช็คเรียบร้อยครับคันนี้นะครับที่เก็บงานแบบนี้จะมีประกันเครื่องยนต์ให้3เดือนหลังการขายนะครับมาเจ้ายันมา39แรงครับตัวนี้ยังอยู่นะครับรถสวยสีเดิมสภาพเลี่ยมๆนะครับยาง 80% 85% ด้วยนะครับรถจดปี57ครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 250,000 บาทครับอุปกรณ์2ชิ้นหน้าหลังเล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ2ชิ้นหน้าหลังนะครับ 285,000 บาท มา L4018 ครับสำหรับ L4018 นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 360,000 บาทครับรถสวยสีเดิมเลี่ยมๆอุปกรณ์ได้2ชิ้นครับท่อนคลัตช์เดิมนะครับรถใช้งาน 3,000 รถปี 63 ครับแต่ว่ารถถือว่าสภาพสวยแห้งเนื้อตัวเลี่ยมๆนะครับเลี่ยมดีเลยนะครับอ่ะก็จบไปสำหรับ EP 1สำหรับช่อง TikTok นะครับช่อง YouTube เราก็ดูกันต่อนะครับอันนี้ก็โทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ 0918611191 นะครับมาดู EP 2 นะครับสำหรับช่อง TikTok นะครับมันต้องแยกคลิปนะครับ EP 2 เรานะครับก็เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับเป็น L5018 ตัว DT ครับตัวนี้เครื่องยนต์4สูบ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ ตัวนี้8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยนะครับ ผมเกาะเป็นหางพวนของ CMT ให้เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่1คู่เดี๋ยววันนี้จัดสั่งเปลี่ยนยางเลยนะครับเดี๋ยวสั่งเปลี่ยนยางหน้าให้เลยนะครับ ผานพวน CMT ครับผาน6ใบ24นิ้วสวยๆใบเต็มๆนะครับ ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ 420,000 บาทครับ 420,000 บาทพร้อมยางหน้าใหม่1คู่เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับรถจดทะเบียนปี61นะครับคันนี้ มาดูกันต่อครับเจ้า New Holland นะครับ TC 48R นะครับรถสวยสีเดิมนะครับอุปกรณ์ด้านหน้าโรตารี่นะครับขายตามสภาพอันนี้ เครื่องเกียร์ใช้งานได้ปกตินะครับสวยๆเลยนะครับ16เกียร์ด้านหน้า16เกียร์ถอยหลังนะครับ คันนี้48แรงม้าครับราคาอยู่ที่ 260,000 บาทฟังไม่ผิดนะครับคันนี้ 260,000 บาทเล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับสำหรับเจ้า New Holland นะครับถัดมาครับ 4708 SP ครับ47แรงม้าเป็นตัว special ครับก่อนขึ้นมาเป็น50รุ่นสุดท้ายของ47นะครับตัวนี้รถปี57นะครับยางเดิมๆประมาณ 70% อุปกรณ์2ชิ้นครับรถเดิมๆ ตัวนี้ผมให้เป็นหางพวนใหม่นะครับราคา จาก 401,000 นะครับเหลือ 400,000 ถ้วนนะครับพร้อมผานพวนใหม่ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับอันนั้นจะเป็นแถวหลังก็สามารถชมได้ใน EP 1นะครับเดี๋ยวผมพาไปดู M95 B24 แล้วก็ M7040 อยู่ด้านท้ายคลิปนะครับใครที่สนใจวันนี้เป็นคลิปอัปเดตสินค้าหน้าร้านในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2566 ส่วนผานขุดนะครับเราเริ่มต้นที่ 12,000 บาทต้องมารับเองนะครับผานยกล่องเราเริ่มต้นที่ 16,500 บาทราคานี้รับเองนะครับราคาเริ่มต้นนะครับเรามีหลายค่ายถ้าแพงสุดก็อยู่ที่ 14,500 เป็นของนาซาของตาเพชรนี่ผานขุดนี่ตัวนี้ จัดโปรโละไปเลยนะครับเอาไปตัวละ10,000นะครับตัวละ10,000 บาทนะครับตัวละ10,000 บาทแค่ตาเพชรนะครับมีตัวเดียวตัวสุดท้ายลดไปเลยนะครับกระบะปลูกนะครับกระบะอเนกประสงค์ 12,500ครับ 12,500 เดี๋ยวพาไปดูรถกระบะกันบ้างนะครับเผื่อใครที่ ไม่อยากได้รถไถอยากได้รถติดแอร์นะครับก็เป็นคลิปรวมๆเนาะวันนี้ มาชมรถกระบะกันบ้างนะครับ ตัวนี้เป็น Toyota Revo Prerunner นะครับ ปี 2018 แต่งแนว ออฟโรดสายลุยนะครับพร้อมเครื่องเสียงเต็มลำนะครับมีชุดลำโพงอยู่ด้านท้ายด้วยนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 450,000 นะครับ 450,000 ผมรวมโอนกรรมสิทธิ์รวมประกันภัยให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับโอนให้พร้อมนะครับเป็นราคาเงินสดนะครับส่วนจัดดาวนะครับก็สามารถผ่อนดาวได้ตัวนี้น่าจะ วางดาวประมาณ 80,000 กว่าบาทส่วนคันนี้ วางดาวประมาณ 40,000 นะครับ 40,000 หรือ 30,000 นี่แหละนะครับอันนี้เป็นเจ้า D-Max All New 1.9 Space Cab นะครับตัวนี้ รถปี 2021 ครับ สวยๆ คันนี้ราคา 339,000 นะครับ รวมโอนกรรมสิทธิ์ให้พร้อมนะครับ รถภายในเลี่ยมๆเลยครับ ตัวนี้ 40,000 โลนะครับ สำหรับโรตารี่ครับ มาดู โรตารี่ไม่ว่าจะเป็นค่ายใดขนาดใดนะครับ ช่วงนี้นัดก็ไม่ค่อยได้เน้นโรตารี่มากเท่าไหร่นะครับ ก็มีโปรส่วนลดให้เหมือนกันนะครับ ทุกรุ่นทุกขนาดทุกค่าย โปรส่วนลดรับกลับเองนะครับ ตัวละ 3,000 บาทนะครับ ส่วนมาให้ส่งให้ก็คิดค่าน้ำมันตามราคานะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับสองคันนี้เป็นรถที่ เตรียมส่งมอบลูกค้านะครับ ก็เตรียมส่งมอบลูกค้าเดี๋ยวไปดูด้านล่างกันนะครับล้อพายก็มีนะครับล้อพายอยู่คู่ละ 9,500 สำหรับ 40 นะครับ อ่ะ50 ก็มีนะครับ โทรมาสอบถามราคากันได้ อ่ะมาดูงานด้านล่างนะครับ FC หลายๆท่านก็ถามหากันเยอะนะครับ รถเรานะครับ เก็บงานยังไงนะครับ บิ้วยังไงนะครับ ตัวนี้คือให้เห็นกันจะๆเลยครับ เช็คทุกจุดทุกรายละเอียดนะครับ พร้อมมีประกันเครื่องยนต์ให้หลังการขายนะครับ แบบนี้ครับคานหน้า เช็คลงใหม่นะครับ พวกลูกปืนพวกอะไรต่างๆ เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับเนี่ยน้ำมันน้ำมันนะครับ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดครับ ตัวนี้ L4708 ครับ ราคา 395,000 นะครับคันนี้ จะจัดยางให้ใหม่ 4 เส้นนะครับเล่มทะเบียนชุดโอนครบ ตัวนี้ปี 55 นะครับ ส่วนคันนี้ L3408 เครื่องยนต์พอใช้ครับ ตัวนี้จะเอามาทำแค่สีนะครับ ก็จะอยู่ที่ 195,000 บาท นะครับ ส่วนโรตารี่ตัวนี้ติดจองไปนะครับ กับ 39 แรงไปที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็กำลังเช็คให้นะครับ รถเกียวนะครับ DC 68G นะครับ ก็ติดจองตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ แต่ว่า ลูกค้าอยากได้เกียวดันเพิ่มนะครับ ก็เลยยังไม่ทันได้ส่งเกียวดันเพิ่งมาครับ เพิ่งเสร็จนะครับ ก็ใส่เกียวดันให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็เตรียมไปที่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ KRT ของ FC ทางจังหวัดขอนแก่นนะครับ จองไว้ นะครับ แล้วก็ P24 ครับคันนี้ 145,000นะครับ รวมเก็บสภาพรวมทำสีนะครับตัวนั้นขายได้ ตัวนี้ 4708 DT ลูกค้าอำเภอน้ำสมจังหวัดอุดรครับ มาจองไว้ อันนี้เงื่อนไขธกสครับ สั่งจองเมื่อวาน นะครับ เราขายเงินสดแล้วก็ผ่อนผ่านธกสครับ ตัวนี้ นัดส่งวันที่ 9 ครับ ทางอำเภอกุมภาวาปี อ่ะ M7040 นะครับ ยางรั่วพร้อมกันสองข้างเลยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเหลือเช็คไฟพอดีงานมันเยอะก็เลยยังไม่ได้ทำพวกนี้ขึ้นไปนะครับ M95 ก็เสร็จแล้วล่ะเบาะมาแล้วอะไรมาแล้วนะครับ M7040 อยู่ที่ 475,000 M95 อยู่ที่ 685,000 บาทนะครับ ส่วน 47 คันนี้ก็รอไปที่จังหวัดอุดรนะครับ ติดจองนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าวันนี้รีวิวบกขาดตกบกพร่องนะครับ ประการใดนัดก็ขอประทานอภัย FC ผู้ที่ติดตามมาณที่นี้ด้วยนะครับ รถมีถูกรถมีแพงครับ ก็ ซื้อขายกันตามสภาพนะครับ ทุกอย่างเรามีต้นทุนนะครับ การปรับสภาพเก็บงาน ถ้าลูกค้ามองว่าร้านเราแพงนะครับ ก็ดูที่อื่นเพื่อประกอบการตัดสินใจไปด้วยก็ได้นะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมเป็นอย่างสูงครับ สนใจรถไถมือสองรถเกี่ยวและอุปกรณ์ต่อพ่วงหรือรถกระบะก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้ที่ณัฐแทรกเตอร์วังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ ขอบพระคุณในการติดตามและรับชมครับ